เฮ้ยมันไม่ตลกนะเว้ยเต้เลิกหุบปากไปเลยนะเว้ยนะหุบปากไปเลยเลอะเทอะ
ในเมื่อมีผู้ใหญ่เตือนแล้วเนี่ยน้องจะว่าพี่เสือกก็ได้ เอาเป็นว่ามีคนโทรมาบอกพี่แล้วกันว่ามีคนรับงานแล้ว มัดจำไปแล้วครึ่งหนึ่งมัดจำไปแล้ว500,000
คุณเนี่ยแม่งพูดเอาแสงคุณรับผิดชอบในสิ่งที่มันจะตามมาไหมแม่งเลอะเทอะรู้ทุกเรื่องแต่เรื่องที่รู้นี่มาพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนายใหญ่ใครอ่ะคุณพูดชื่อมาดิน่ารำคาญมากเลยจริงๆเขากลัวไงว่าแบบเฮ้ยมีคนตั้งค่าหัวผมแล้วทุกคนในครอบครัวเขาจะอยู่ยังไงกลัวไปหมดเลยพยาบาลก็ปฏิเสธการรักษาเลย
เขาระแวงไงอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยมันไม่ตลกนะเว้ยเต้เลิกหุบปากไปเลยนะเว้ยวันนี้คุณต้องรู้จักผลกระทบที่มันเกิดขึ้นบ้างนะคุณเต้
เอาละครับ จากเรื่องนี้ของพี่เต้มงคลกิตติ์นะครับ เอาละครับพี่เต้งานเข้าอีกหนึ่งแล้วครับ ล่าสุดมีการแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงรายแล้วนะครับ เป็นการแจ้งความเพื่อให้พี่เต้มงคลกิตติ์หรือพี่เต้พระราม7ไปให้ปากคำที่สภ.เมืองเชียงรายนะครับ โดยมีบุคคลท่านหนึ่งผมก็ขออนุญาตปิดหน้าและปิดนามสกุลไว้นะครับ แต่ผมจะอ่านข้อความให้ฟังนะครับ คดีจ้างวานมือปืนฆ่าแฮชแท็กกันจอมพลังเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมจะขออนุญาตอ่านโดยที่เว้นวรรคอาจ จะดูงงๆหน่อยนะครับ เพื่อหลอกกฎชุมชนของระบบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ก็สามารถดูไปพร้อมๆกันได้ครับ คดีจ้างวานมือปืนฆ่าแฮชแท็กกันจอมพลัง วันนี้ผมไปแจ้งความตำรวจสภ.เมืองเชียงรายแล้วนะครับ ขอเชิญคุณแฮชแท็กเต้เชิญยิ้ม โอ้โห อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการเรียกพี่เต้พระราม7นะครับ ว่าเต้เชิญยิ้มนะครับ เชิญยิ้มก็เป็นคณะตลกนะครับ แฮชแท็กเต้เชิญยิ้มไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยครับ เพื่อจับมือปืนและผู้จ้างวานฆ่ามาดำเนินคดี แต่ถ้าคุณเต้ไม่มีหลักฐานตำรวจจะดำเนินคดีกับคุณเต้แทนครับ โอ้โห มาตรา 14 วงเล็บ 2 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน จำคุก 5 ปี โอ้โห งานนี้ก็ต้องมาดูว่าพี่เต้จะเป็นเด็กเลี้ยงแกะเหมือนที่ใครๆบอกไหมนะครับ มาตรา 14 วงเล็บ 2 นะครับ เป็นพรบคอมนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ จริงๆแล้วมีค่าปรับด้วยนะครับ ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ แล้วก็มีคุกไม่เกิน 5 ปีนะครับ ก็ต้องไปดูว่างานนี้นะครับ พนักงานสอบสวนสภ.เชียงรายนะครับ จะออกหมายเรียกพี่เต้ไหมนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ก็ได้มีการแจ้งความเรื่องนี้แล้วนะครับ ก็จนตอนนี้แล้วนะครับ พี่กันจอมพลังก็ยังถามข้อมูลกับพี่เต้มงคลกิตติ์อยู่นะครับว่าไหนข้อมูลที่นายใหญ่สั่งมาที่บอกว่าจะส่งข้อมูลมาให้ก็ไม่เห็นส่งมา ให้ทีมงานหลังรายการวันที่พี่กันนะครับไปออกรายการแล้วก็คุยกับพี่เต้นะครับ ก็ให้ทีมงานหลังรายการติดต่อไปก็ไม่มีนะครับ สรุปแล้วมันยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่พี่เต้พระราม7ออกมาโพสต์ถึงพี่กันนะครับ บอกว่ามีนายใหญ่สั่งมาให้ถอย พี่เต้โพสต์ว่าฝากถึงน้องกันจอมพลังถอยเถอะน้องนายใหญ่สั่งพี่ชายมานานแล้วนายไม่ถอยมัวเชื่อ FC มากจำบทเรียนของทนายตั้มไว้เคยดังสุดขีด FC ช่วยไม่ได้นะคดีจะมาเพียบและในเวลาต่อมานะครับพี่เต้มงคลกิตติ์นะครับก็โพสต์อีกนะครับที่เตือนเพราะรักและห่วงใยน้องเป็นคนดีมากแต่ควรรักษาชีวิตไว้ดูแลครอบครัวและประชาชนท่านอื่นพี่รู้นิสัยนักการเมืองมาเฟียดีเขาจะเตือนครั้งเดียวพี่น้องเขาไม่สนเขาสนอำนาจอย่างเดียวคือหลังจากที่พี่เต้โพสต์นะครับพี่กันจอมพลังนะครับก็ออกมาโพสต์ตอบกลับเหมือนกันนะครับประมาณว่าขอบคุณคุณเต้พระราม7ที่เป็นห่วงผมครับถ้าผมกลัวผมไม่ออกมาช่วยเคสนี้ครับไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณเต้ไปดูแลโซนพระราม7ต่อได้เลยครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเองครับซึ่งการโพสต์ของพี่กันนะครับในลักษณะประมาณนี้นะครับคือ พี่กันนะครับพยายามจะบอกว่า เหมือนกับว่าให้พี่เต้นะครับก็อย่ามายุ่งเลยไปจัดการในส่วนของพี่เต้เถอะส่วนเรื่องการถอยนะครับพี่กันจอมพลังก็ชี้แจงไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าเป็นการเปิดทางให้ผู้เสียหายกับคู่กรณีได้เจรจากันนะครับซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่พี่เต้พระราม7โพสต์เลยนะครับแต่เหมือนกับว่าเรื่องที่พี่กันถอยเนี่ยมีสื่อนะครับนำไปลงประมาณว่า พี่กันถอยนะครับเพราะว่ามีนายใหญ่สั่งมานะครับแต่ว่าพี่กันเขาก็ชี้แจงนะครับว่าเป็นการเปิดทางให้คู่กรณีกับผู้เสียหายได้คุยกันนะครับ ซึ่งการถอยของพี่กันเนี่ยนะครับพี่เต้นะครับก็เหมือนกับว่า เป็นการแบบให้เครดิตกับตัวเองนะครับว่าเตือนคุณกันจอมพลังได้นะครับพี่เต้ก็โพสต์อีกรอบนึงนะครับประมาณว่าขอบคุณน้องกันจอมพลังที่รับฟังคำเตือนจากรุ่นพี่คนมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆอย่างพี่พวกพี่พอมีบ้างโดยเฉพาะทหารผ่านศึกนอกและในราชการแม้อายุมากแต่ประสบการณ์รบมีครบไม่ไหวให้แจ้งมาประมาณนี้นะครับแต่เหมือนกับว่าเรื่องนี้จะไปกันใหญ่ตรงที่มีข่าวออกมาว่ามีการจ้างวานมือปืนเพื่อวางแผนเก็บคุณกันจอมพลังมีการวางมัดจำแล้วซึ่ง คุณกันนะครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันมากเกินไปนะครับมันเลอะเทอะไปมันมากเกินไปจนรู้สึกว่ามันน่ารำคาญนะครับคุณกันก็เลยบอกในรายการโหนกระแสว่าผมเรียกคุณเต้แล้วนะคือพยายามที่จะพูดดีๆนะครับจนรู้สึกว่าลุงป้าเองก็ค่อนข้างที่จะผวาและตกใจกลัวกับข่าวที่ยินแต่โดยส่วนตัวคุณกันจอมพลังแล้วนะครับคุณกันจอมพลังเขาไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่าเขาก็บอกว่ารองเท้าเขาไม่ได้อยู่ในกระเป๋าแต่การที่ทำให้คนอื่นตระหนกตกใจพี่กันเองก็รู้สึกเดือดกับเรื่องนี้และฟาดแรงไปยังพี่เต้พระราม7
พูดถึงคุณเต้อะนะว่าโอเคขอบคุณที่หวังดีขอบคุณที่ห่วงใยนะเคสนี้ผมดูแลถ้าผมกลัวผมไม่ทำหรอกนะคุณเอาเวลากลับไปดูที่พระราม7เถอะมาปั่นว่ามีนายใหญ่สั่งพี่ชายผมนะให้มาเบรกผมเลอะเทอะ เอาจริงๆไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือพี่ผมอ่ะเขาคุยหลังไมค์กับผมว่าถ้าครอบครัวเนี้ยไม่จ่ายตังค์อ่ะบอกยายกับตานะเดี๋ยวเขาเอามูลที่จ่ายให้แต่เขาออกมาพูดอย่างนั้นนะมันก็จะเหมือนหักหน้าทางการเมืองนึกออกป่ะเดี๋ยวก็หาว่ามาดิสเครดิตกันอีกมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมาแบบมาขอหรอกถ้าผมหยุดผมไปแล้วครับแล้วผมทำไมผมต้องหยุดมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องหยุดอันนี้ออกมาพูดนะเอากระแสนะเอากระแสให้ตัวเองแต่ถามว่ารับผิดชอบคำพูดไหมวันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมต้องเปลี่ยนจากคุณเต้เป็นเต้เลยนะบอกว่ามีคนตั้งค่าหัวผมล้านหนึ่งวางมัดจำละ500,000ผมไม่กลัวหรอกครับรองเท้าผมไม่ได้อยู่ในกระเป๋าดีมาดีกลับนะแรงมาแรงกลับแต่คนที่กลัวคือใครรู้ป่ะตากับยายอันนี้ผมโกรธมากเลยนะก่อนเข้ารายการบอกพี่เลยตาไม่ปฏิเสธการรักษาพยายามดึงสายน้ำเกลือพยายามดึงสายออกทั้งหมดกลัวพยาบาลกลัวทุกคนจะมาสังหารเขาเพราะไอ้คำพูดแบบนี้คุณเนี่ยแม่งพูดเอาแสงคุณรับผิดชอบในสิ่งที่มันจะตามมาไหมเขากลัวไงว่าแบบเฮ้ยมีคนตั้งค่าหัวผมแล้วทุกคนในครอบครัวเขาจะอยู่ยังไงเขากลัวไปหมดเลยพยาบาลก็ปฏิเสธการรักษาเลย เฮ้ยมันไม่ตลกนะเว้ยเต้เลิกหุบปากไปเลยนะเว้ย
จนตอนนี้พี่กันก็ทวงถามข้อมูลกับพี่เต้อยู่นะครับไหนใครสั่งไหนนายใหญ่ไหนใครรับงานไหนที่บอกว่าแบบมีข้อมูลที่จะส่งให้คุณกันจอมพลังนะครับพี่กันเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงความรู้สึกของลุงป้านะครับเพราะว่าลุงป้าเองนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับลุงป้าเองก็ค่อนข้างที่จะตกใจอยู่นะครับแล้วก็มาได้ยินข่าวแบบนี้ด้วยนะครับยิ่งผวานะครับบอกแบบนี้ครับมีคำถามจากหลายคนนะครับก็อยู่ในช่องผมแหละครับถามว่าลุงอยู่ ICU รู้เรื่องได้ยังไงตกใจได้ยังไงรู้สึกตัวได้ยังไง ผมอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับห้อง ICU เนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นห้องที่ผู้ป่วยหรือคนไข้นอนหมดสติสลบหรือไม่รู้สึกตัวแต่เป็นห้องที่เจ้าหน้าที่เฝ้าดูอาการดูเคสที่น่าเป็นห่วงได้ลุงอาจจะหมดสตินะครับอาจจะรู้สึกตัวมาแล้วแต่เฝ้าดูอาการอยู่ ICU หรืออาจจะพูดคุยได้บ้างรับข่าวสารได้บ้างอะไรก็ว่าไปซึ่งผมก็คาดเดาไว้ประมาณนี้นะครับคือผมพยายามที่จะอธิบาย เกี่ยวกับห้อง ICU นะครับให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับคือ ICU นะครับผมย่อมาจาก Intensive Care Unit นะครับเป็นห้องที่ดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤตผู้ป่วยที่มีอาการหนักหรือมีอาการสาหัสจำเป็นต้องมีการเฝ้าระวังหรืออาจจะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตนะครับก็อย่างที่บอกครับเรื่องนายใหญ่ที่สั่งมาเรื่องมีการจ้างวานเก็บคุณกันจอมพลังพี่กันเองก็เดือดกับเรื่องนี้มากแถมยังฟาดแรงไปยังพี่เต้ให้หุบปากเลอะเทอะ รู้ทุกเรื่องน่ารำคาญเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนที่พี่กันจอมพลังนะครับพูดถึงพี่เต้พระราม7ในช่วงนี้กันหน่อยครับ
มีเลยแม่งเลอะเทอะนะครับรู้ทุกเรื่องนะแต่เรื่องที่รู้นี่มาพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง นะนายใหญ่ใครอะคุณพูดชื่อมาดิ ถูกป่ะ ขอผมอะคุณมีหลักฐานเหรอใช่ไหม แล้วผมมาพูดตั้งแต่เมื่อเช้านะความจริงคือที่พี่ชายผมโทรมาคือเขาไม่อยากแค่หักหน้าตรงนู้นนะแค่คือเขาจะบอกว่าถ้าตรงนู้นไม่รักษา ก็เดี๋ยวเขาเอามูลที่เขาจ่ายค่ารักษาให้ยายไม่ต้องห่วงแค่นั้นเองมันก็เหมือนเป็นการรักษามารยาททางการเมืองแค่นั้นเอง
มันจะสามารถดำเนินการอะไรกับเขาได้ไหมเพราะว่าหลายเรื่องก็มักจะมาให้ข้อมูลแบบที่แบบมันไม่ใช่ความจริงอ่ะแล้วก็มี
นะ น่ารำคาญมากเลยจริงๆวันนี้คุณต้องรู้จักผลกระทบที่มันเกิดขึ้นบ้างนะคุณเต้ นะนี่ที่คุณนี่ถือว่าให้เกียรติแล้วนะ คุณนะหุบปากเถอะมันไม่ใช่เวลาของคุณไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องเข้ามายุ่ง นะเพราะอะไรสิ่งที่คุณพูดวันนี้ ตาจะไม่รักษาแล้วนะเว้ยซี่โครงเขาหัก6ซี่น้ำเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ในปอดเหมือนเริ่มเยอะเขาต้องฉีดไล่ออกจากปอดอะ มันได้ที่ไหนอะ ถูกไหม คือโหโคตรแบบ ไม่รับผิดชอบกับคำพูดเลยเนาะ อ่ะก็ผมถามว่าเนี่ยวันนี้คุณออกมาเพื่อมาเอาแสงหรือเปล่าล่ะใช่ไหมคุณรู้ทุกอย่าง แต่คุณไม่รู้เหรอว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะใครจะได้รับผลกระทบบ้าง ถูกป่ะคุณ จะพูดจะอะไรคิดเยอะๆนะครับนะโตแล้วอย่างที่บอกตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้อะไรอ่ะโตแล้วก็คิดเยอะๆจริงๆผมไม่อยากจะพูดขนาดนี้เลยนะเมื่อวานผมพูดดีมาก
คนที่มีอิทธิพลทางการเมืองแล้วกัน ก็มากในปัจจุบันเนี้ยในเมื่อมีผู้ใหญ่เตือนแล้วเนี่ย พี่ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าน้องสักไม่กี่ปีแต่ น้องจะว่าพี่เสือกก็ได้แต่เป็นห่วงจริงๆบอกกูเป็นห่วงมึงจริงๆแค่นั้นเอง เป็นห่วง แล้วก็ยังอยากให้ มีอนาคตทางการเมือง จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะเอาเป็นว่ามีคนโทรมาบอกพี่แล้วกันว่ามีคนรับงานแล้วมัดจำไปแล้วครึ่งหนึ่งมัดจำไปแล้ว500,000ไม่เชื่อพี่ก็ได้ก็ให้ผบ.ตร.ไปตรวจสอบแล้วกันจะพิสูจน์ว่าพี่เต้พูดเรื่องจริงไม่จริงให้ไปถามทนายตั้มในคุกอย่าลืมนะเราชกเขาสุดทางเขาก็ชกเราสุดทางเหมือนกันมันอยากเอาใจ FC อ่ะพี่เข้าใจเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบดราม่าชอบกระบวนการยุติธรรมสุดทางชอบ ใครสักคนหนึ่งที่เป็นแบบเปาบุญจิ้นน่ะมันคือในหนัง
ครับผมแต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าเรื่องนี้นะครับมีคนไปแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงรายแล้วนะครับผมชื่อว่าคุณพีรพงศ์นะครับผมก็ขออนุญาตปิดหน้านะครับแล้วก็ปิดนามสกุลไว้นะครับก็เป็นการแจ้งความนะครับเพื่อให้คุณเต้เชิญยิ้มนะครับหรือว่าพี่เต้พระราม 7เรานี่แหละไปให้การกับตำรวจที่สภ.เมืองเชียงรายนะครับหากคุณเต้นะครับไม่มีหลักฐานนะครับตำรวจก็อาจจะดำเนินคดีกับคุณเต้นะครับในพรบคอมมาตรา 14 วงเล็บ 2 นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับก็ต้องตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งพี่เต้พระราม 7เองนะครับก็อาจจะหวังดีจริงๆนะครับเป็นห่วงคุณกันจอมพลังจริงๆก็ได้นะครับผมแต่ว่าการที่ออกมาแบบนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะมีเจตนาให้ตกใจนะครับก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวไปตามดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับผมขอบคุณครับ